เกมนี้อาจจะมีเลือดและความรุนแรงนะจ๊ะ สร้างเกมโดย Matt Review เอ้ย Revie อยู่ในคอลเลกชันของ Red X Beyond The Curtain เบื้องหลังม่านแห่งนั้น จะเป็นยังไงไปติดตามกันจ้า เหมือนกับว่าเราจะรับบทเป็นเด็กน้อยที่หลับระหว่างที่เขามีโชว์ ตุ๊กตาหุ่นเชิด จะเป็นยังไงไปดูกัน นี่ไงโชว์ เออ ไม่ชอบตุ๊กตาแบบนี้เลยมัน ไม่ใช่ภาษาคนใช่ไหม ไม่ใช่วะ เอามาเอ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 า ไม่ชอบเลยว่ะวิธีที่มันขยับเมาส์ขยับปาก ใครกันดิค่ะ พ่อกูใช่ไหมเนี่ย ตีนแม่งใกล้จะโดนปากกูละ อันนี้ก็น่าจะแม่เรา เราง่วงง่วง เฮ้ย โอ้โอ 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 my god พ่อหาแม่หา ไปไหนก็หมดละ แล้วกูต้องไปไหนอ่ะ กูต้องไปด้านหลังหรือกูต้องไปทางนู้น กูต้องขึ้นเวที ขึ้นเวทีกูจะโดนแทงตายไหมเนี่ย หุ่นแม่งก็น่ากลัว นี่มึงวิ่งแล้วใช่ไหม โอ้ my gosh พ่อหาแม่หาไอ้เหี้ยทางออกแม่งกลายเป็นอิฐ พ่อหาแม่อยากกลับบ้าน พ่อหาแม่หาผมอยากกลับบ้าน เอาผมมาดูทำไมเนี่ย ผมไม่ได้อยากดู ผมอยากจะเล่นเกม เพสีอยู่บ้าน เอาผมมาทำไม โอ้ my god น่ากลัว พ่อหาแม่หา ทำไมหลังเวที โอ้ my god โอ้โห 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 เชี่ย เฮ้ย เวทีมึงใหญ่จังวะ แม่แม่มึงล่วง ดนตรีเหี้ยมาก พ่อแม่ฮะ ผมอยากกลับบ้านพ่อแม่อยู่ที่ไหน ผมต้องไปที่ไหนเนี่ยนี่มันเหี้ยอะไรเนี่ยนี่มันไม่ใช่หลังเวทีแล้วไอ้เหี้ยนี่อีกมิติหนึ่งแล้วแหละ พ่อฮะ แม่ฮะ เฮ้ยเฮ้ย พ่อฮะ โอ้โห มึงจะขยับไหมฮะ ห้ามขยับนะฮะไม่งั้นผมหัวใจวายตายห่าแน่นอน อย่านะมึง พ่อฮะ โอ้โหเหี้ยแม่งยังใหญ่เลย พ่อ แม่ฮะ ไปไหนต่อแล้ววะมืดชิบหายเลย เฮ้ยมันมืดจริงจังกว่าไปไหนต่อวะเนี่ย พ่อแม่ฮะ ผมต้องไปที่ไหนเนี่ยฮะ โอ้ยเจ็บคอ โอ้โห นี่มันที่ไหนวะเนี่ย พ่อฮะแม่ฮะผมกลัว โอ้โหหุ่นเต็มเลยไอ้เหี้ย โอ้ my god น่ากลัวไอ้เหี้ยโอ้ my god โอ้โหเฮ้ยแม่มึงมึงหันมา มึงหันมากูเห็นนะว่ามึงหัน ไอ้เหี้ยน่าหัวลุกว่ะโอ้ยผมขนลุกฮะ อีสัตว์ยังเยอะเลย my god oh my god oh my god oh my god พ่อแม่ผมอยากกลับบ้าน ผมอยากกลับบ้าน นี่กูต้องวิ่งอีกนานแค่ไหนเนี่ย ทางตันด้วยนะ ไม่ตันด้วย ตันปะไม่ตัน พ่อแม่ ผมอยากกลับบ้านกูโดนจำสแกนได้เลยทางยาวๆอย่างนี้ สามสองหนึ่งปัง นั่นไง พ่อแม่ผมกลัว ผมกลัว โอ้โหทางอย่างเหี้ยเลย พ่อแม่ ผมอยากกลับบ้านแล้วผมไม่อยาก ผมไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วมึงหันมาหากูไอ้เด็กเหี้ย พ่อแม่ผมอยากกลับบ้าน โอ้ยหี ออกกราฟิก <laughs> ผมอยากกลับบ้าน เอาหัวออกไปจากตรงนี้ กราฟิกไม่โหลดอีก ใครวิ่งไอ้เหี้ยวิ่งหาพ่อง ผมอยากกลับบ้านผมอยากกลับบ้านเป็นเขาวงกตที่ส้นตีนมากเลย ใครสร้างวะเนี่ยไอ้เหี้ย พ่อแม่ผมอยากกลับบ้านผมอยากกลับบ้านผมอยากกลับบ้าน โอ้โหมันมืด ผมอยากกลับบ้านแล้วกูต้อง ทางนี้ โอ้โห โอ้โหกูต้องไปไหนล่ะถามหน่อย นั่นน่ะนะทางเดินยาวๆนะ โอ้โห my god อย่าบอกนะเดี๋ยวกูต้องวิ่งย้อนกลับไปทั้งหมดแต่บ้าบอ มันกว้างมากๆเลยนะจะเลยวะ เออ อะไรวะเนี่ย พ่อฮะแม่ฮะลงละครส้นตีนเลยเดี๋ยวพาผมวาร์ปได้ แล้วแล้วเอาผมมาทิ้งไว้ตรงนี้คือแบบจะไม่เลี้ยงผมก็พูดดีๆก็ได้ไหมวะ <laughs> เอาผมมาปล่อยที่โรงละครอย่างนี้แล้วผมจะกลับบ้านยังไงอะ พ่อฮะแม่ฮะกูจะตายหาให้ได้เลยไอ้เหี้ยน่ากลัววะ ถ้ามันวิ่งมาหากูครบทุกตัวนี่กูกรี๊ดนะ กูกรี๊ดจริงๆนะ มันต้องมีสักตัวหนึ่งเลยที่ขยับ พ่อฮะแม่ฮะผมกลัวมากๆเลย ผมกลัวแล้วผมเหงื่อแตกผมเหงื่อแตกผมร้อนมากตอนนี้ พ่อฮะแม่ฮะ พาผมกลับบ้านเดี๋ยวนี้นะ ทางกะโอ้ my god อ่าอีควย อยากกลับบ้านผมอยากกลับบ้านอ้าวกูเดินไปวงกลมเหรอ เดี๋ยวนะกูเดินไปวงกลมจริงอะ อุ้ยรำคาญเหงื่อตัวเองมากเลยไหลโจกโจก โอ้แม่ผมอยากกลับบ้าน คำหาพ่องคำหาพ่องคำหาพ่อไม่เคยเห็นเด็กหลงทางไอ้สัตว์ เฮ้ยกูเดินไปวงกลมจริงจังวะทางออกตรงไหนวะ เฮ้ยหลงวะไอ้เหี้ย โอ้ แม่ฮะ โอ้ แม่ฮะ มึงขยับ มึงขยับ ไอตัวที่ยกแขนอยู่อะ โอ้ แม่ฮะ โอ้ แม่ฮะ กูมองมึงอยู่ ไอ้เหี้ย ก็เดินถอยหลังไปเลยสิคะ อย่ามาอย่ามาอย่าอย่า กูมองมึงอยู่ โอ้สองตัว สองตัวกูถามจริงกูถามจริงๆ กูถามจริงแล้วกูจะรอดยังไงเนี่ย โอ้ย โอ้ย กูจะรอดยังไงเนี่ยฮะ กูสิรอดยังไงทางออกอยู่ไหน เธอเดินถอยหลังแม่งเลย คือกูหาทางออกอ่ะเฮ้ยมึงเอาอย่างนี้เลยเหรอ น่าหี่มาก ทางออกอยู่ไหนกูถามหน่อยมึงดักกูสองตัวเลยนะ บ้าไอ้บ้า แล้วตัวไหนขยับอ่ะ กูรู้สึกว่ากูเป็นวงกลมมากเลย เดี๋ยวนะ พ่อฮะแม่ฮะ พ่อฮะแม่ฮะเอากูมาตรงไหนเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้โหข้างหน้ากูก็มี ตันใช่ไหมหลังกูเนี่ยอย่าอย่าอย่า กูมองมึงอยู่กูมองมึงอยู่ เฮ้ยไอ้เหี้ยมันตันจริงจังว่ะ เฮ้ย แล้วกูต้องไปยังไงอะ ไอ้บ้า ไอ้บ้าเอ๋ย ไอ้เหี้ยนี่ก็ด้วยอ่ะ เอาเข้าไปไอ้เหี้ย มีกี่ตัวเนี่ยที่ตามกู มีกี่ตัวกันแน่ที่ตามกู กูงงไปหมดแล้ว หาทางออกไม่เจอกูหลง อย่า อย่า โอ้โหอีควายเอาขนาดนี้เลยเอาอย่างนี้เลย อีควาย เหมือนจะเจอทางออกแล้ว อย่าอย่ามากูวิ่งถอยหลังกูวิ่งถอยหลังวิ่งถอยหลังยกนิ้วกลางใส่ไอ้หน้าหีฮ่าฮ่าฮ่า พ่อฮะแม่ฮะมันไม่ได้แดกตูดผมหรอก <laughs> พ่อฮะแม่ฮะเอากูมาทำอะไรที่นี่เนี่ย เอากูมาให้ตุ๊กตาฆ่าเนี่ยนะพ่อฮะ มึงคิดได้ไงเนี่ย แล้วนี่ผมกำลังจะไปที่ไหนนี่ผมยังไม่รู้เลย เวทีเหี้ยอะไรเนี่ยแม่งงงชิบหาย ไปไหนเนี่ยกูกำลังจะไปไหนเนี่ย กูเป็นใครมาทำอะไรกู กูแค่หลับเฉยๆแล้วกูมาโผล่ได้ที่นี่ได้ยังไง What the fuck What the fuck แบบ What the fuck What the fuck เอา What the fuck What the fuck What the fuck ลงได้ไหม ลงได้ปะ ไม่ลงไม่ได้นะ คุณพ่อครับคุณแม่ครับ เอาผมมาทำอะไรที่นี่ก็ไม่รู้ ผมไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจแบบสุดๆว่าผมมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง และเมื่อไหร่กูจะถึงวะเนี่ยไอ้เหี้ยบันไดอย่างเยอะเลย ลงทางไหน โอ้ my gosh โอ้โหกูโดดลงได้ไหมอะ มันยาวไกลมากเลยค่ะคุณพี่ค่ะเอ้ยกูกูเป็นเด็กน้อย เมื่อไหร่ผมจะเดินถึงครับเนี่ย ไกลเหี้ยๆเลย ผมแค่มาดูละคร หุ่นเชิด ไม่ผมต้องมา ทำอะไรพวกนี้ด้วยเนี่ย แล้วดูสิเลือดเต็มไปหมดเลย เลือดกูใช่ไหม <laughs> กูตายค่ะเอาอย่าบอกนะกูตกลงมาแล้วตาย นั่นคือความเป็นจริงกูกูกูตกที่สูงตาย แต่ที่นี่คือความฝัน ฝันว่าได้ไปนั่งดูละครกับพ่อกับแม่แต่ความจริงกูตายห่ามานานแล้วไม่น่าใช่นะ อะไรอะ เย้ย What the fuck พ่อเหี้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย กูอยู่ใน dimension อะไรเนี่ยทำไมเออไม่ มันคือไม้ มันคือไม้ที่เปื้อนเลือด เอิมเออเออเอิมกูไม่เข้าใจอย่างแรงมากถึงมากที่สุด What the fuck What the fuck แบบ what what ฮะ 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 อะไรเนี่ยกูกูอะไรกูหลอนยากูหลอนตุ๊กตากูดูด กูกูดมยาทาไม้เยอะไปแน่ๆเลย เมาขนาดนี้ ทาง เยอะ my gosh เอเวงเอเวงลูกเวง เวง วิ่งค่ะวิ่งให้สุดชีวิตค่ะนี่มึงวิ่งสุดชีวิตแล้วนี่คือความกลัวกลัวที่แบบกลัวที่สุด แบบมึงเจอหนอนยักษ์แล้วมึงกลัวมากๆ กูวิ่งแล้วนะ กูวิ่งแล้วนะกูต้องวิ่งอีกเหรอกูต้องวิ่งอีกเหรอ อ๋อฮะ ไม่จบไม่สิ้นว่าชีวิตกู ดอก กดชิปแล้วนะทำไมมันวิ่งช้า อะไรวะ อะไรอ่ะไม่เห็นจะเข้าใจละ นี่มันก็วนไปที่เดิมอยู่เดเนี่ย มันก็วนไปหาหนอนเหมือนเดิมนี้ อย่างอ่ะทำไมอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ ฉันไม่เข้าใจ ฉันไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ ไม่ วนไปวิ่งวนไปวิ่งวนไป วิ่ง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  วิ่ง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  วิ่งวิ่งเอวิ่ง วิ่งค่ะวิ่งเร็วสุดมึงแล้วเนี่ย เร็วสุดๆของกูแล้วจริงๆอ่ะ เร็วแบบเร็วเร็วเอารอบนี้ถึงทางออกว่ะ ฉันหันหลังไปดูไม่ได้อ่ะ Oh my god กูต้องหลบมึงด้วยเหรอ ต้องหลบมึงเหรอ ก็คงต้องหลบแหละ ไม่งั้นมันแทงกูแน่ ไม่งั้นมันแทงกูแน่ๆมันแทงกูมันจะแทงกู แล้วกูไปทำอะไรให้เนี่ยพวกมึงมันแบบมันอะไรกันขนาดนี้วะเนี่ย ฉันไปทำอะไรให้วะโอ้ยเจ็บ ฉันไปทำอะไรให้ฉันผิดตรงไหน ฉันทำอะไรผิดฉันไม่เข้าใจ โอ้ยกูโดนแทงโอ้โหกูเจ็บ เฮ้ยทางออกแสงสว่าง แสงสว่าง อย่า ฟื้นแล้วเว้ย ทั้งหมดเป็นแค่ความฝัน ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมพ่อฮะแม่ฮะจับมือกูหน่อย กูเพิ่งจะฝันร้ายมา The fuck เปิดไฟให้กูดูหน่อยดิ อ่าไม่เปิดให้กูด้วย โอเค โอเค มันคือฝันเดจาวูงั้นสินะ ฝันล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเรา ก็จะโดน โรงละครหุ่นตุ๊กตาเชิดนี้ฆ่าตายตายหาหมดทั้งโรงละคร ไม่รอด กูวิ่งหนีมาเพื่ออะไรวะเนี่ยไม่ได้มาเพื่อหยุดหรืออะไรแค่เพื่อตื่นเพื่อที่จะโดนฆ่าอีกรอบ Oh my god พอเข้าใจได้อยู่รู้เรื่อง ถือว่าดีอยู่ให้เลือดมาเยอะทำให้เราโดนแทงได้หลายรอบอยู่ ประโยคเมื่อกี้มันฟังดูไม่ใช่มากๆ <laughs> ค่ะ ตามนี้เลยจ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย